ของเราจะมาร่วมแจมช่วยพี่เอกเขาทำขนมโตเกียวขายแล้วล่ะครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าไปดูของที่ร้านก่อนไหมล่ะครับว่ายังเหลืออะไรให้ทำบ้างเพราะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหคิวยาวเหลือเกินขายดิบขายดี
ไปค่ะพี่เอค่ะเราไปเป็นแม่ค้ากันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ร้านพี่เอที่คนเยอะเยอะเยอะนี่คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงดูสิแหมพี่เอไปนั่งคุยกับหนูแป๊บเดียวของไปซ่อนซะแล้ว
ไม่ได้ซ่อนค่ะมันหมดแล้ว
ดูสิคะไม่เหลือเลยหมดเหรอคะนี่มันเพิ่งกี่โมงเองยังไม่สิบเอ็ดโมงเลยคุณผู้ชมคะพี่เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงคะ
เจ็ดโมงเช้าค่ะ
ถึง
อ่าถึงบ่ายโมงแล้วก็แล้วแต่ถ้าไส้หมดก่อนก็ต้องปิดร้านก่อน
โอ้โหขายดีจริงๆค่ะของก็อร่อยเลยนะคะเอางี้ไม่เป็นไรค่ะอยากเป็นแม่ค้าใจจะขาดไส้ไหนเหลือหนูทำไส้นั้นละกัน
ได้ค่ะเลือกได้เลย
เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะโอ้สวัสดีค่ะคนนี้ใครคะพี่เอ
อันนี้เป็นน้องค่ะ
คนนี้เป็นน้องค่ะ
น้องผู้ช่วย
ข้างหลังสวัสดีค่ะนี่น้องนี่ต้องพี่แน่ๆเลยพี่ชายใช่ไหมคะหล่อเชียวไม่ใช่พี่ชายเหรอคะ
สามีค่ะ
สามีอ๋อ
แซวอะไม่เคยจะมาดูม้าดูเรือเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้แล่ลิ้นมาทำไส้กรอกกินหรอก
เอาละค่ะได้เวลาลงมือทำแล้วทำกันเลยดีกว่าเริ่มต้นจากอะไรอะคะนี่แป้งเหรอไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะคะทำนานไหมคะกว่าจะได้แป้งออกมาแต่ละครั้งอะค่ะ
เอ่อหนึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ
หนึ่งชั่วโมง กว่า กว่าจะได้เหรอคะโอ้โหแล้ววันวันหนึ่งทำออกมาเยอะแค่ไหนคะพี่
ใช่ค่ะ สิบลิตรค่ะ
สิบลิตรนี่ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะใช่ก็คือสองถัง
โอ้หมดไวหมดไวนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเขาลองหยอดให้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณชมพู่ลองทำก่อน
ได้ หยอดแป้งนะจ๊ะอย่ามาหยอดพี่
นี่เธอดูน้องเขาเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรเลยสักหน่อยนะเนี่ยบางทีน้องเขาก็คงเลือกมั้ง
พี่จ๋าการทำแป้งการม้วนแบบนี้ใครทำเป็นก่อนนะคะ
อ๋อน้องเขาจะทำเป็นก่อนเพราะตอนนั้นน้องทำงานประจำ
อ๋อพอน้องทำเป็นทำคล่องปุ๊บก็มาถ่ายทอดวิชาให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
ไม่ยากใช่ไหมพี่
สองวันค่ะ
ฮะ
ใช่ครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับหัดแค่สองวันเอง <laughs> อ้าวลองดูเลย
ลองดูมาเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้นะพี่เอนะนี่เป็นลายเซ็นลายเซ็นเราเซ็นลายเซ็นเราเละอันแรกอันเละแล้วอุ้ยปอกกล้วยเป็นนะคุณผู้ชมดูสิปอกกล้วยได้ด้วย พี่ค่ะเวลาทำเนี่ยความร้อนของไฟมันต้องประมาณไหนอะคะ
อย่างที่เมื่อกี้น้องเขาทำให้คุณชมพู่นี่คือน้องเขาหรี่ไฟให้เพราะเนื่องจากว่าคุณชมพู่ยังไม่เคย
ค่ะ
ยังไม่เคยวาดแป้งเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ไฟแรงนิดนึงรสชาติกลางๆที่เราใช้คือข้างบนนุ่มข้างล่างกรอบ
อืม
ฉะนั้นลงไปแล้วปุ๊บก็คือแป้งกับไฟก็คือทำปฏิกิริยากันเลย
อ๋ออันนี้ต้องรอ
อันนี้ต้องรอใช่
แงะได้ยังคะได้แล้วนะ แล้วก็แงะแงะอย่างนี้
ค่ะ
ได้แล้วค่ะออกมาเป็นลวดลายไม่เหมือนใครเห็นไหมเพราะเป็นลายเซ็นชมพู่ นี่เป็นแถบๆด้วยโอ้ พี่ค่ะลูกค้าประจำที่มาซื้อร้านพี่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะคะ
ก็จะมีตั้งแต่เด็กนะคะไปจนถึงคุณครูโรงเรียนสาวออฟฟิศ
อืมอย่างนี้กลุ่มนี้เขาชอบมาซื้อสั่งไส้อะไรกันพี่
นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็จะเป็นไส้กรอกค่ะถ้าเป็นสาวออฟฟิศทำงานก็จะเป็นไข่หมูสับบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ปลาชีส
ลูกค้านี่มีลูกค้าคนดังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครบ้าง
ก็จะมีคุณบ๊อบแคลรี่บา
คุณบ๊อบแคลรี่บาบาที่เขาอ้วนนี่ไม่ได้อ้วนเพราะอะไรนะคะอ้วนเพราะซื้อขนมโตเกียวร้านนี้ทุกวัน
เอาเอาแซวกันแบบนี้อย่าให้เจอนะครับจะกระโดดทับให้เบนเลยอ่ะโอ้ย
เขาชอบกินไส้อะไร
เขาชอบกินไข่หมูสับค่ะ
ไข่หมูสับแล้วมีใครอีก
ก็จะมีคุณโอปอ
พี่โอปอพี่โอปอกินอะไรคะ
เขาจะทานไส้กรอก
ก็ทานไส้กรอกนะคะใครอีก
แล้วก็จะมีคุณโออนุชิต
คุณโออนุชิตกิน
ไส้หวาน
ไส้หวานหวานเชียว
ก็แล้วก็ไอซ์น้องไอซ์กรันยูก็จะทานไปคือแล้วแต่อารมณ์
คุณไอซ์อะไรอยู่ทานได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ลองไส้อื่นอีกไหมมีเมื่อกี้มีลูกค้ามาสั่งไส้อะไรอ่ะ
ไส้แฮมอ๋อไข่หมูสับ
ไข่หมูสับเอาลองทำให้ดูไข่หมูสับทำไง
ได้ค่ะ